สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ วันนี้โรเซ่มากับเกม Speed Winner ค่ะทุกคน และวันนี้เอาใจสายงบน้อยทุนน้อยเหมือนเดิมนะคะพกทุนที่ สามร้อย บาทค่ะ จริงๆอ่ะโรเซ่ก็มาบ่อยนะทุน ห้าสิบ ทุนร้อยอ่ะ แต่ว่ามันจะเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ ถ้าร้อยก็จะได้มาหลายทีใช่ไหมทุกคน สู้แบบมา สามร้อยทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวร้อยหนึ่งเดี๋ยวจะได้มาสามทีแล้วคุณนะ เอามาสามร้อยรวดทีเดียว เอ๊ะ หมายความว่าไง พูดเองก็งงเองเนาะ <laughs> โอเค ก่อนจะเข้าเกมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โรเซ่กันด้วยนะคะ มา เดี๋ยว สามร้อย เนี่ยโรเซ่พา bet แบบม่วนจอยกรุบกรุบไปเลยอ่านเริ่มสตาร์ทที่ สิบ บาทนะคะ เริ่ม bet สิบ บาทกันไปเลยปรับ auto สามสิบหมุนสามสิบทีเปิดเทอร์โบด้วยละกันค่ะ คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆ หนูๆ ท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดเนี่ยที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ โอ้โห เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะคะ โอ้โห เปิดมาเจอ super mega เลยเหรอ เจอหัวจ่ายเข้าไป สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท โหดเกิน เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วเขาก็เงียบอย่างงี้ใช่ปะแต่มาก้อนโตๆเอานั่นไงไข่ควงมา เก้าสิบ ถ้าเมื่อกี้มีตัวคูณนะมีรองค่ะทุกคนค่ะ เออ เรียบร้อย โอ้โห โหดจัด ซื้อฟีเจอร์หน่อยละกัน ห้าร้อย บาทเอง นานเข้านะ อยากลุ้น <laughs> อยากลุ้น scatter ดูวันนี้ ว่าแบบเป็นการเช็คดวงนะคะ ปกติอะถ้าไม่มาคือแบบซื้อยังไงก็ไม่เข้านะทุกคนนะ อันนี้คือเป็นการ test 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 เลย โห สองบาท ซื้อไปห้าร้อยนะ ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ อีกหกหมุนยังไง เออ เจอหน่อย รถซิ่งมาแล้วเด้อ เออ โอ้โห เสียดายตกใจนึกว่าจะฟรีในฟรีซะละทุกคน เฮ้ย อีกห้าหมุนยังไงเนี่ย ไข่ควงแตกทีละสามบาท ใจร้อนนะ แล้วก็ใจไม่ดีด้วยตอนเนี้ย <laughs> ทุกคน โอ้โห คิง คิงวาซาน เขารู้หมดเลยเนี่ยว่าเป็น <laughs> ว่าเป็นหนึ่งในขานะ โอ้โห เคเคนะทุกคน โห เออ จังหวะวายไม่ค่อยมาเลย อาคูณสิบไปละ เฮ้ย มันเสี่ยวอยู่นะ อีกสองหมุนเองอ่ะ มีสิทธิ์หรอ มีสิทธิ์จะได้ทุนคืนปะเนี่ย โอ้โห ทุกคน อามาวายมาอยู่นะ โอ้โห เสี่ยวอ่ะ แบบเป็นอะไรที่ลิบหลี่พอสมควร โอ้ย สองเจ็ดสาม ทุกคนมันมัน มันได้ทุนคืนก็จริงอะแต่ว่าเดี๋ยวนะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยเอ้ยทุกคนเจอฟรีในฟรีเหรอเอา มีสิทธิ์ลุ้นเมื่อกี้เสียงหน่อยไปเลยนะอ่ะตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะเหมือนโดนชุบชีวิตนะคะ <laughs> ทุกคนเราได้เปลี่ยนไป <laughs> โอ้ยเปลี่ยนไปภายในแบบหนึ่งวินาทีนะคะกลายเป็นคนละคนโอ้โหอยู่ดีก็ดีดขึ้นมาเลยกลายเป็นคนนอนพอนะเอาหมาเก้าสิบหกเจอคูณสิบแปดเข้าไปหน่อยไหม เออช็อตนี้พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะ มาเฮ้ยทุกคนค่อยได้หายใจหายคอต่อหน่อยเมื่อกี้แบบเริ่มใจไม่ดีแล้วนะแบบรู้สึกแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมอ่ะตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมใจเย็น เฮ้ยทุกคนพอลมดีแล้วทุกคนจะได้ฟังเพลงจากโรเซ่นะหรือว่าไม่อยากฟังไม่เป็นไรนะทุกคนนะกด skip ข้ามช่วงเมื่อกี้ไปก็ได้นะโรเซ่ก็เขินตัวเองเหมือนกัน <laughs> สามสองสี่ เฮ้ย ยังไงครับผม โอ้ย ไม่มีอะไรเข้าจริงหรอ สองเจ็ดสาม เฮ้ยทุกคนเดินทางมาครึ่งหมื่นแบบรวดเร็วว่องไวมากเอามา ขอ bet ร้อยเลยละกันนะเป็นการกระโดดข้ามขั้นเลย ทุกคนแบบกำลังลุ้นใช่ป่ะว่า วันนี้มันจะไปสุดที่ตรงไหนโอ้โหเจอไขควงอีกแล้วสองพันสามเฮ้ยวันนี้ไขควงมา มาต่อจากหัวจ่ายใช่ปะ เปิดมาด้วยหัวจ่ายต่อด้วยไขควงแล้วก็มาซ้ำไขควงอีกเออ super mega หมื่นสองเฮ้ยทุกคนมันคุ้มค่ากว่า ซื้อ feature อีกนะอ่ะนั่นน่ะไขควงมาอีกแล้วเสียดายนะตัวคูณไม่สุดเท่าไหร่โอ้ยคูณสี่ สองพันสี่ร้อยบาทโห ทำไมหล่อนไม่ไปอยู่ใน free game เมื่อกี้นะ โห เอาดิ โอ้โห bet ร้อยจะไปหยุดที่ตรงไหนเนี่ย หืม ข้ามขั้นเลยนะคะยังไงก็หมื่นแปดแล้วสามร้อยซะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้คือแบบ free game เขาเงียบเนาะคือเข้าฟรีในฟรีแล้วก็แบบ ปกติมันจะมีแบบว่ามายั่วๆบทๆเราสักนิดนึงนะแบบเข้าตัวสองตัวให้เราแบบว่า หืมหมั่นเคี้ยวอยากซื้อ feature อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยไม่ไม่มาไม่มาโชว์เลยอะ เฮ้ย bet สามร้อยยังไงเนี่ยจะไปหยุดไหม จะสุดที่ตรงนี้หรือเปล่าหรือไปต่อได้อีก เฮ้ยนี่เราเปิดเทอร์โบจริงหรือเปล่าเนี่ย น้องเงียบเหมือนกันนะเอาดีไข่ควงพันสองเอาดีไหลต่อดีคิวสวยมากเจไหลต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยคูณหกจังหวะนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทเฮ้ยเกือบหมื่นนะธรรมดาที่ไหนอะโอ้โห เงียบเงียบแต่ฟาดเรียบนะคะ <laughs> เออ โอ้โห เดี๋ยวเจอตัวคูณช็อตนี้ อย่าให้ได้ไหลถุงมือแตกต่อเปล่าเรียบร้อย เจ็ดพันหก อย่าบอกว่า scatter ร่วงนะ จริงปะเนี่ย หล่นลงมาเลยเปล่า โอ้โห คูณแปด หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท เฮ้ย เฮ้ยโรเซนว่าจะไม่เข้าแล้วนะวันนี้ โอ้โห แต่ scatter เนี่ยมันเฉียดฉิวเหลือเกิน ไม่มาได้ไง โห มา ขอ bet สุดละกันอ่า เอากี่ทีดี ห้าทีเนาะ มา one โอ้ โอ้โห ไหลสวยมาก เฮ้ย ถ้ารู้ว่า bet สองพันขนาดนี้โรเซ่มาตั้งนานแล้ว เฮ้ย จริงปะเนี่ยแสนสี่เออ โอ้โห ถ้ารู้ว่า bet สองพันจะปังเอา one แล้วใช่ปะ true โอ้ย จังหวะ true ทำไมมันน้อยมันนี่จังหวะอ่ะสาม สี่ เออเจอหัวใจหน่อย อ่ะรอบสุดท้ายทุกคน เป็นสักขีพยานนะทุกคนนะ มา โอ้โห scatter เข้าวะเนี่ย เอาจริงเปล่าไม่เฮ้ย ไม่ลงหรอ โอ้โห ทุกคน คาใจขออีกรอบ โอ้โห เฮ้ย อยากซื้อ feature มาก แต่ว่าวันนี้แบบเดี๋ยวเล่นนานเกินไปไม่ work โอเคฮะ โอเคครับ ใครที่อยากเล่นตามโรเซ่นะคะอย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ไปเล่นตามโรเซ่กันได้เลยนะ โรเซ่ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โรเซ่กันด้วยนะคะทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้โรเซ่ทำคลิปดีแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยเลย ส่วนใครส่วนใครที่กลัวจะพลาดคลิปดีจากทางช่องโรเซ่สล็อตกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้านล่างนี้นะคะ ไว้ด้วยละกันนะจ๊ะ เวลาโรเซ่อัปเดตคลิปเนี่ยน้องจะได้แจ้งเตือนเด้อ วันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ